พี่น้อง นี่นะครับคือต้นใบตองกุง ผมเพิ่งสังเกตนี่ครับใบตองกุงนะฮะผมเพิ่งสังเกตครั้งแรกที่ผมมาเห็น
หยอดมัน
ดูยอดนะครับ เหมือนปีกล้วยเลย นะเหมือนปีกล้วย นี่คือยอดของใบตองกุง เนี่ย มันไม่ใช่ยอดไม้นะครับทำไมเขาเรียกว่าใบตองกุงก็เพราะว่าเป็นแบบนี้มันเหมือนปีกล้วย เห็นไหมโอ้โห แม่งแปลกแปลกแปลกตา
ดูทางนี้ก่อน
ไหน
เดี๋ยว นะ นะเห็นป่ะ น้อยๆนี่
อ่ะมันมีอันเล็กๆด้วยเห็นไหม
อ่านะ
นี่ครับเหมือนปีกล้วยเลยเนี่ยทำไมเขาเรียกว่าต้นใบตองกุง
เนี่ยท้องอีก
อ่ะมันมีมันมีเหมือนปีกล้วย
เออมันมีงามเลยดอน
เอ
เนี่ยสามเนี่ยโอ้สี่ว่ะ
อ ครับ
เนี่ย
นี่คือต้นไม้นะครับ แต่ทำไมเขาเรียกใบตองกุง เพราะนี่เอง เพราะมันมีปีเหมือนหัวปีเลย นี่ครับที่มาของใบตองกุง เอาเด้อพี่น้องบัดทีนี้คันผู้ใดบ่เคยเห็นนะบ่ครับเป็นความรู้นะครับ นี่คือต้นตองกุง ต้นมันซ้ำนี่แหละ แต่มันใหญ่กว่านี้มันบ่พี่พร มันเป็นไม้ยืนต้นนะครับ แต่ทำไมเขาเรียกว่าใบตองกุง เพราะแบบนี้นี่เอง
นี่ต้นใหญ่มันนี่
โอ้โห
ดอน
ผมเพิ่งเคยเห็น
นี่ต้นใหญ่มัน
นี่ครับต้นใหญ่ นี่ครับ ต้นใหญ่ของใบต้นใบตองกุง นี่ แต่นี่คือต้นเล็กมัน เนี่ย ใบตองกุง เป็นความรู้ครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตาม